บางคนบอกช่วยไปทำไม ช่วยได้ก็ไม่หมด ถ้าคุณเห็นชีวิตหมาแมวจรที่หิว เหงา กลัว คุ้ยขยะ โดนตี โดนทำร้าย แล้วคุณเดินผ่านไปเฉยๆ คุณโอเคไหมแบบนี้ ไม่มีใครเลือกเกิดได้ครับ หมาแมวจรเพิ่มขึ้นเพราะความปล่อยปละละเลยในการแก้ปัญหา มนุษย์ก็เป็นเหตุผลหลักที่ก่อให้เกิดปัญหาหมาแมวจร ที่เลี้ยงแล้วปล่อย มนุษย์ที่เพิกเฉย มนุษย์ที่ผลักไสออกจากบ้าน นิวไม่ได้ช่วยเพราะนิวว่าง นิวไม่ได้ช่วยเพราะนิวอยากดัง ที่นิวช่วยเพราะนิวเห็นเขามีชีวิต นิวสงสาร นิวเมตตา ถึงวันนี้คนจะไม่เข้าใจ ถึงบางคนจะด่าว่านิวเพ้อฝัน ที่ช่วยหมาแมวจรเพื่อลดจำนวนประชากร แต่นิวก็จะยังคงเดินหน้าช่วยด้วยหัวใจเมตตา เพราะสังคมที่ดีต้องมีที่ว่างให้ความเมตตาแม้เพียงนิดเดียว ถ้าหมาแมวจรพูดได้ เขาคงพูดว่า ขอบคุณนะ ที่ช่วยเรา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือหมาแมวจร ด้วยการส่งอาหาร ทราย หรือสมทบทุนตามความเมตตา ตามกำลังครับ ที่อยู่ เลขที่บัญชี อยู่ในคลิป อยู่ในโพสต์ นิวขอบพระคุณล่วงหน้าแทนเด็กๆหมาแมวจรด้วยครับ